พอพระเอกได้ย้อนกลับมาในอดีตในไทม์ไลน์ของเขา เขาก็ได้รีบไปหาน้องวาดแฟนของเขาทันที ทางปัจจุบันหมวดแทนก็เฉลยกับน้องนานิกาไปว่า พระเอกเขาได้ข้ามเวลามาจากอดีตนะ น้องว่าใครมันจะไปเชื่อวะ และหมวดแทนก็ได้พูดถึงเรื่องนกหวีดที่แม่น้องให้ไว้ ซึ่งเธอก็ไม่เคยบอกใครเลย แต่ทำไมเขารู้ ทางพระเอกก็ได้มาใช้ชีวิตอย่างปกติ ตัดมาทางปัจจุบัน ทางทีมงานสืบสวนก็ได้ถามหาพระเอกว่าทำไมไม่มาทำงานเนาะวันนี้ เขาหายไปไหน ตัดมาทางหมอทิติมันก็ได้มาหาปากกาของมัน ซึ่งตอนนี้มันหาไม่เห็นเพราะว่ามันอยู่กับพระเอก พระเอกได้เอาไป ตัดมาทางอดีต พระเอกได้เล่าเรื่องที่ข้ามเวลาไปอนาคตให้น้องวาดฟัง น้องวาดก็เชื่อ เชื่อผัว พระเอกก็บอกและพูดถึงปากกามันเป็นหลักฐานสำคัญมากๆ แต่ในเวลานี้น่ะเทคโนโลยีการตรวจ ดี เอ็น เอ น่ะยังไม่ทันสมัย พระเอกก็เลยเก็บไว้ พระเอกก็กำลังจะไปที่โรงพัก ทีมงานของเขาก็ถูกย้ายกันหมดแล้ว เขาได้เจอกับนักข่าวคงเดช พวกเขาได้ร่วมมือการสืบสวน พวกพระเอกได้มาตามหาตัวเหยื่อที่ถูกฆาตกรจัดการในอนาคต แต่มาทางปัจจุบัน พวกเขาได้ตามหาพระเอกกันอยู่ น้องดาก็เชื่อเรื่องที่พระเอกเป็นพ่อของน้อง แล้วก็ตัดมาที่อดีตอีก พระเอกได้มาหาเหยื่อรายที่ห้าที่รอดมาได้ ดูเหมือนเธอจะไม่ให้ความร่วมมือนะครับ พระเอกได้พาน้องวาดมาเที่ยว พอจะกลับก็ได้ซื้อตุ๊กตาไว้ให้น้องดานิกาในอนาคต ที่อยู่ในท้องของน้องวาดทางปัจจุบันทีมงานสืบสวนก็หาว่าพระเอกมาหายไปไหนหลายวันละ พวกเขาได้เห็นในกล้องวงจรปิดว่าเขาได้ไปที่โรงพยาบาลที่หมอทิติทำงานอยู่ ก่อนเขาจะเดินทางไปที่อุโมงค์ แล้วพวกเขาก็มาตามหาพระเอกที่อุโมงค์กัน สารวัตรก็คิดว่าพระเอกน่าจะย้อนเวลากลับไปในอดีตไทม์ไลน์ของเขาแล้ว หมวดแทนได้รู้ว่าพระเอกกำลังหาข้อมูลหมอทิติอยู่ หมวดแทนก็ได้ไปหาหมอ หน้าหมอนี่ยับเลย หมวดแทนถามว่าไปโดนอะไรมา แล้วดูไอ้หมอแก้ตัว
เมื่อวานนี้ผมปีนหาของที่บ้านนะแล้วพลาดตกลงมา
มึงเอาหน้าลงเหรอหมอ ตัดมาที่อดีตทางน้องที่เป็นเหยื่อรายที่ห้าได้โทรมาหาพระเอกเพื่อจะให้ความร่วมมือชี้ตัวคนร้าย พอพระเอกจะออกไปทำงาน น้องวาดก็ร้องไห้ฮือๆกลัวพระเอกจะไม่กลับมาหาเธอ พระเอกได้สัญญาว่าจะกลับมาหาเธอแน่นอน ทางหมวดแทนก็ได้เริ่มสงสัยหมอทิติแล้ว เขาได้สืบเรื่องหมอ ในอดีตพระเอกก็ได้มาหาหมอทิติ ซึ่งตอนนี้เขาเป็นนักศึกษาปีหนึ่งคณะแพทยศาสตร์ ถามจารย์จารย์ก็บอกว่าช่วงนี้เขาลาไปงานศพยายพระเอกก็ได้ขอที่อยู่หมอทิติ แล้วก็เดินทางไปที่นั่นค่ำๆมืดๆ ตัดมาที่หมวดแทนได้มาถามหมอที่ชันสูตรอีกคนที่เคยชันสูตรเหยื่อของไอ้ฆาตกร หมวดแทนก็ได้ถามหมอตามที่หมอทิติเคยบอกกับเขาว่าเหยื่อนั้นถูกรัดคอเพียงครั้งเดียว ไม่ได้ถูกรัดคอซ้ำๆจนเสียชีวิตหรอครับ ทางหมอคนนี้ก็บอกว่าใครบอกคุณแบบนั้น เหยื่อจะถูกรัดคอครั้งเดียวหรือกี่ครั้งก็ไม่สำคัญ เพราะสุดท้ายก็ขาดอากาศหายใจ จากแรงบีบรัดไม่มีใครรู้หรอก และก็ไม่มีหมอที่ไหนรู้รายละเอียดขนาดนั้นหรอกว่ารัดกี่ครั้ง มีแค่คนเดียวที่รู้ก็คือตัวฆาตกรนั่นเอง ตัดมาทางพระเอก เขาได้มาถึงบ้านทิติแล้ว จะทำเสียงน่ากลัวทำไมเขาได้เดินย่องเบาขึ้นไปที่บ้านทิติ ตอนนั้นเองทิติก็ได้กลับมาบ้าน พวกเขาได้เผชิญหน้ากัน เมื่อหมอทิติวัยหนุ่มเขาได้เห็นพระเอก เขาก็ได้วิ่งหนีเข้าไปที่ที่ไหนก็ไม่ไป ไปอุโมงค์ <laughs> อีกแล้ว พระเอกก็ได้วิ่งไล่ตามไป พวกเขาได้เข้ามาที่อุโมงค์ พระเอกก็จะตามทิติทันแล้ว เขาได้ยื่นมือเข้าไปจะคว้าตัวทิติ แต่ว่ายังก่อนจู่ๆทิติได้หายไป เขาพบว่าตัวเองอ่ะได้ข้ามเวลามายังอนาคต ผมก็ไม่เข้าใจหลักการการข้ามเวลาของไอ้อุโมงค์นี่เหมือนกัน แต่ก็ช่างเถอะ มาที่หมอทิติในปัจจุบัน เขาไปได้ยินตอนอยู่มหาลัยนะ ว่าน้องดานิกาน่ะเป็นลูกของพระเอก และความจำใหม่ก็แวบเข้ามา เป็นความจำที่พระเอกน่ะได้วิ่งไล่เขาตอนวัยรุ่น เขารู้ว่าพระเอกน่ะได้ย้อนเวลากลับไปในอดีต ตัดมาที่น้องวาดก็รอพระเอก แต่พระเอกก็ไม่กลับมา พระเอกได้มาในอนาคตก็มาที่โรงพักสารวัตรก็ตกใจ ทางหมวดแทนกับน้องนานิกาก็มาหาพระเอก ตอนนี้พ่อลูกก็ได้คุยกันแล้ว ทีมงานก็รู้ว่าฆาตกรก็คือไอ้หมอทิติ พระเอกได้ไปลากตัวมันมาสอบปากคำ ไอ้หมอมันก็ไม่ยอมรับสารภาพ หลักฐานสำคัญปากกาหมึกซึม พระเอกก็ลืมเอามาจากอดีตอีก แล้วพวกเขาก็ออกมาหาหลักฐานเพิ่มเติมที่บ้านไอ้หมอทิติ พวกเขาได้ไปเห็นรูปเหยื่อทุกคนที่มันได้จัดการไปน้องนานิกาก็ทำหน้าที่หาแรงจูงใจที่ทำให้ไอ้หมอทิติน่ะมันเป็นฆาตกรต่อเนื่อง สารวัตรกับพระเอกก็ได้มาเฉลยกับทีมงานว่าพระเอกน่ะเป็นใครมาจากไหน และน้องนานิกาก็เป็นลูกสาวของพระเอก น้องดาก็มาหายายข้างบ้านเกิดของหมอทิติทำให้เธอได้รู้ว่าแม่ของหมอน่ะเป็นผู้หญิงขายบริการ และเธอก็ได้เสียชีวิตเพราะโรค เอช ไอ วี เธอสรุปได้ว่าที่เขาเป็นแบบนี้น่ะอาจจะเป็นเพราะแม่ของเขาเอง ทางผู้กินกับก็มาหาทีมสืบสวน เขามาบอกให้ปล่อยตัวหมอ จับหมอมาทำไม ต่อมาทีมงานก็ได้มาจับตาดูหมอ พบว่าหมอก็ยังอยู่ในที่ทำงานนี่ไม่ได้ออกไปไหน พอผู้พระเอกกลับมาก็ได้เข้าไปหา พบว่ามันเป็นคนละคน มึงใครนี่ ไอ้หมอทิติตัวจริงมันก็ได้มาหาเหยื่อของมัน มันก็ได้จัดการเหยื่อไปอีกศพ มันต่อมาพระเอกได้มาดูศพก็ไม่พบรอยจุดเพราะปากกามันไม่มี พระเอกกับหมวดแทนก็ได้มาหาไอ้หมอทิติ พระเอกก็ได้ซกหมอไป หมอแทนได้ห้ามไว้ ก่อนกลับหมอก็ได้ให้ตัวคิงของหมากรุกให้กับหมอแทน แล้วก็บอกหมอแทนว่าให้เขาน่ะกินคิงให้ได้ กินทำไมก่อน มันแสบเหรอ ทางน้องดาก็ได้โทรหาพระเอก เธอเพิ่งนึกออกว่าปากกาของไอ้หมอน่ะมันอยู่กับเธอ และเธอก็กำลังจะไปเอาให้พระเอก พระเอกได้มาบอกหมวดแทน และกำลังรอน้องดานิกา ตัดมาที่น้องดาก็กำลังจะขึ้นรถแล้ว แต่ว่ายังกอดตอนนั้นเอง ไอ้หมอทิติมันก็ได้มาหาน้อง และถามว่าปากกาเขาอยู่ไหน วาย มันรู้ได้ไงก่อน และได้ลักพาตัวน้องไป พระเอกก็ร้อนเพราะออกมารอข้างนอกไม่ใช่ เขามารอน้องดาแต่เธอไม่มาสักที แล้ว อี พี ที่เท่าไหร่นี่ สิบสาม สิบสี่ ก็จบลงแล้ว
ไม่น่ารักเหรอคะ ไม่ถูกใจเหรอ ไม่น่ารักเหรอคะ อย่าแซวผมหน้าม้าหนู